สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 น.
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เหมยกงจือที่นั่งข้างๆเขาอดไม่ได้ที่จะยิ้ม มีเพียงเธอเท่านั้นที่รู้ในความเป็นจริงถังซานยังไม่รู้ว่าเผ่าพันธุ์ยักษ์ทะเลและเผ่าพันธุ์ต้นไม้ไฮจิ จะเชื่อมต่อเกาะต่างๆได้อย่างไรแต่สิ่งที่แน่นอนคือทั้งสองเผ่าพันธุ์นี้จะทำงานหนักอย่างแน่นอนถังซานกล่าวว่า ศิษย์พี่ใหญ่และพี่สาวเฉิงจือ ข้าคิดว่าพวกท่านทุกคนคงมาถึงระดับจุดสูงสุดของระดับที่9แล้วโดยเฉพาะศิษย์พี่ใหญ่ท่านควรจะมาถึงจุดสูงสุดของระดับที่9มาสักพักแล้วท่านพร้อมที่จะก้าวข้ามผ่านหรือยัง กูปิงจีพยักหน้าและกล่าวว่าข้าพร้อมที่จะก้าวข้ามผ่านมันแล้วข้าสะสมมาสักระยะหนึ่งข้าได้บีบอัดพลังงานสายเลือดของข้าเมื่อไม่นานมานี้และยิ่งบีบอัดมันมากเท่าไหร่ข้าก็ยิ่งเข้าใจมากขึ้นเท่านั้นว่าเจ้าหมายถึงอะไรในการสะสมก่อนที่จะก้าวข้ามภัยพิบัติสายฟ้ายิ่งสะสมมากเท่าไหร่เส้นทางในอนาคตก็จะไปได้ไกลมากขึ้นเท่านั้นตอนนี้ข้าไม่สามารถระงับมันได้อีกต่อไปดังนั้นข้าจะพิจารณาถึงการก้าวข้ามภัยพิบัติสายฟ้าต่อไป ถังซานพยักหน้าและยิ้มพร้อมกับพูดขึ้นว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดจากนั้นท่านก็เตรียมตัวได้เมื่อท่านพร้อมข้าจะปกป้องท่านจากภัยพิบัติพี่สาวเฉิงเจอเฉิงและกูเรก็เริ่มเตรียมตัวเช่นกันนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในอนาคตเราต้องสามารถพัฒนาเป็นระดับที่11ได้อย่างน้อย พรสวรรค์ทางสายเลือดของพวกเขาไม่ได้แข็งแกร่งมากนักหากไม่มีถังซานการจะก้าวไปสู่ระดับที่10นั้นยากมากแต่ถึงแม้จะมีถังซานคอยช่วยเหลือด้วยพรสวรรค์ทางสายเลือดของพวกเขาระดับที่11ก็แทบจะเป็นระดับสูงสุดแล้วไม่มีทางที่จะเป็นระดับจักรพรรดิได้ในความเป็นจริง ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติทั้งหมดเหมยกงจือเป็นคนแรกที่มีตัวตนอยู่ที่ระดับที่11และเป็นระดับที่11ของมนุษยชาติและถังซานเป็นคนที่2จางฮาซวนถามถังซานว่าที่เจ้าพูดไว้ก่อนหน้านี้การค้นหาเส้นทางการฝึกฝนของสำหรับมนุษย์เราเป็นอย่างไรถังซานกล่าวว่าข้าได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาพักหนึ่งแล้วและข้าก็กำลังพยายามอยู่และข้าก็ได้พบวิธีแล้ว ข้าจะถอยห่างไประยะหนึ่งเพื่อศึกษาเรื่องนี้อย่างรอบคอบในช่วงนี้ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดและเป็นอนาคตของเรา ไม่ต้องกังวลข้าจะทำอย่างดีที่สุด ตอนนี้สถานการณ์ทั่วไปเริ่มคลี่คลายลงแล้วและเขาต้องการเริ่มต้นในพื้นที่นี้จริงๆ ถังซานเคยมีความคิดบางอย่างมาก่อน แต่การจะนำไปปฏิบัติจริงได้อย่างไร ยังคงต้องมีการทดสอบอย่างต่อเนื่องท้ายสุดแล้ว นี่คือการค้นหาเส้นทางการฝึกฝนที่เหมาะสมสำหรับมนุษยชาติ หลังจากหลายปีของการรับรู้ของมนุษย์ในมิตินี้ เขาได้ตัดสินใจว่ากำลังภายในเฉียนเทียนไม่เหมาะกับมนุษย์ในมิตินี้ที่จะฝึกฝนเนื่องจากพลังงานจิตวิญญาณของมิตินี้แตกต่างจากทวีปโต้หลัวที่เขาเคยอยู่เมื่อเทียบกันแล้ว พลังงานของธาตุต่างๆในมิตินี้จะแข็งแกร่งกว่าของทวีปโต้หลัวมาก แต่ความบริสุทธิ์ของพลังงานทางจิตวิญญาณยังไม่เพียงพอ เมื่อเขาถูกบังคับให้ฝึกฝนกำลังภายในเฉียนเทียน โดยที่เขาควบคุมไม่ได้มันก็ง่ายมากที่จะคลั่งดังนั้น การฝึกฝนกำลังภายในเฉียนเทียนจึงไม่จำเป็น แต่ความเป็นไปได้ที่จะเกิดปัญหาขึ้น ระหว่างการฝึกฝนนั้นมีมากเกินไปยิ่งไปกว่านั้น การฝึกฝนกำลังภายในเฉียนเทียนยังทำให้สายเลือดอื่นๆถูกทำลาย ซึ่งยิ่งอันตรายกว่าดังนั้น หลังจากคิดดูหลายครั้งถังซานก็สรุปได้ว่ากำลังภายในเฉียนเทียนไม่เหมาะกับการฝึกฝนของมนุษย์ เอาละงั้นก็เชิญเจ้าตามสบาย ทุกคนคุยกันจนดึกและพูดถึงแผนการบริหารประเทศ หลังจากก่อตั้งประเทศจางเฮาซนและคนอื่นๆออกไปทีละคนโดยทิ้งบ้านไว้ให้ถังซานและเหมยกงเจอ แม้ว่าพวกเขาจะยังไม่ได้คบกันจริงๆ แต่ทุกคนก็เข้าใจมานานแล้วว่าพวกเขาเป็นคู่รักกันเจ้าจะอยู่ที่นี่เพื่อฝึกฝนอย่างสันโดษหรือไม่ เหมยกงจือถามขณะเอนกายเข้าไปในอ้อมแขนของถังซาน ถังซานพยักหน้าและกล่าวว่า ในมหาสมุทรสีฟ้าอันไร้ขอบเขต พลังแห่งความศรัทธาและยังคงหล่อเลี้ยงจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของข้าและความคิดของข้าจะชัดเจนที่สุดดังนั้นข้าจึงจะฝึกฝนที่นี่มันเหมาะสมที่สุด เจ้าก็อยู่กับข้าที่นี่แหละ เราจะร่วมกันฝึกฝน จิตสำนึกของข้าจะพัฒนาและข้ายังสามารถให้ข้อเสนอแนะแก่เจ้าผ่านดาบเทพอสุราได้ด้วย ตกลง แต่ข้าจะต้องกลับไปที่เมืองเครีเป็นครั้งคราว ไม่เช่นนั้นข้าซึ่งเป็นเจ้าเมืองคงจะไร้ความรับผิดชอบเกินไป เหมยกงจืออดหัวเราะไม่ได้ ถังซานอดหัวเราะไม่ได้และพูดว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แต่อย่างกังวลมากเกินไป ข้าจะเชิญเซียวเหอมาที่นี่เมื่อพูดถึงการปกครองประเทศ การปกครองเมืองจริงๆแล้วองค์กรไถ่ถอนก็ไม่เก่งในเรื่องนี้ พวกเขาทำงานลับๆเพื่อต่อต้านอย่างหนัก การบริหารจัดการที่แท้จริงในยามสงบไม่ใช่จุดแข็งของพวกเขาเลย ในเรื่องนี้ไม่มีอะไรจะแข็งแกร่งไปกว่าราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ในทวีปนางฟ้าได้จริงๆ เหมยกงจือกล่าวอย่างโกรธเคืองว่า นั่นคือจุดประสงค์ของเจ้าเมื่อเจ้าฟื้นคืนชีพท่านพ่อของข้าในร่างมนุษย์ใช่ไหมถังซานไม่หลบเลี่ยงจุดมุ่งหมายของตัวเองพยักหน้าและกล่าวว่าใช่ นี่เป็นส่วนที่สำคัญมาก แต่ก็เป็นเหตุผลเช่นกันว่าทำไมร่างกายมนุษย์จึงยอมรับจิตสำนึกพระเจ้าได้ง่าย และฟื้นคืนชีพนั้นแน่นอนกว่า เหมยกงจือกล่าวว่างั้นพรุ่งนี้ข้าจะกลับไปรับท่านพ่อมา แต่ข้าไม่รู้ว่าแม่บุญธรรมของข้าจะยินดีหรือไม่ ถังซานยิ้มและพูดว่าเอาละไม่ต้องกังวล ตอนนี้มีวงเวทเคลื่อนย้ายระยะไกล ด้วยฐานการฝึกฝนของเจ้าหญิง ถ้าเจ้าหญิงอยากจะมาที่เกาะพระจันทร์เสี้ยว ก็เป็นเรื่องง่ายภายในไม่กี่นาที เซียวเหอเป็นปรมาจารย์ด้านการปกครอง กับเขาอาณาจักรของมนุษยชาติ โอกาสของการพัฒนาที่ราบรื่นนั้นสูงกว่ามาก เรายังสามารถปล่อยมือของเรา เพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นและปกป้องอาณาจักรมนุษย์ได้ดีขึ้น เหมยกงเจอเงยหน้าขึ้นมองเขาและพูดว่าเจ้าไม่ได้บอกหรือว่าเมื่อเราแข็งแกร่งขึ้นจริงๆในอนาคต เราจะต้องออกจากโลกนี้และกลับไปยังมิติเดิมของเรา และเมื่อถึงเวลานั้นเราควรทำอย่างไรที่นี่ ถังซานกล่าวว่าอย่ากังวลเลย ถ้าเจ้าต้องการจากไปจริงๆ ข้าจะเตรียมการสำหรับมนุษย์อย่างเราให้พร้อมก่อนจะจากไปอย่างแน่นอนนอกจากนี้ หลังจากที่เราจากไปแล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้ที่จะกลับมาในอนาคต เหมยกงจือพยักหน้าตกลงเอาละมันดึกมากแล้วพักผ่อนเถอะขณะที่เธอกำลังพูด เธอเกือบจะลุกขึ้นจากอ้อมแขนของถังซาน สำหรับพวกเขาการทำสมาธิคือการพักผ่อนที่ดีที่สุดและยังสามารถพัฒนาการฝึกฝนของพวกเขาได้ดีอีกด้วย ถังซานกอดเธอแน่นปิดตาและพูดว่า วันนี้ข้าไม่อยากทำสมาธิเจ้าจะอยู่กับข้าไหม เหมยกงจือตกตะลึงไปชั่วขณะจากนั้นใบหน้าอันงดงามของเธอก็แดงก่ำและเธอก็ลดเสียงลงและพูดว่า ไม่ไม่เรายังไม่ได้แต่งงานกันนี่เจ้า เมื่อเธอพูดสิ่งนี้เธอก็พบว่าการหายใจของถังซานดูเหมือนจะสม่ำเสมอมากขึ้น เขาเอนตัวพิงกำแพงไม้และเผลอหลับไปจริงๆมีเพียงแขนที่กอดเขาไว้เท่านั้นที่ยังแน่นอยู่ไม่ผ่อนคลายเลยเหมยกงจือตกตะลึงเขาเผลอหลับไปเฉยๆแบบนี้งั้นเหรอ เขากลายเป็นผู้มีพลังในระดับ11ไปแล้ว แต่ชั่วพริบตาต่อมาเธอกลับรู้สึกแปลกๆในใจเธอเหนื่อยล้าเกินไปและเขาก็เหนื่อยมากเช่นกันตั้งแต่ที่พวกเขาไปที่ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสด้วยกันเธอไปทำหน้าที่และภารกิจของเธอจากนั้นเขาก็ไปเพื่อที่จะผ่านภัยพิบัติสายฟ้าซึ่งมันเป็นการทำลายล้างครั้งใหญ่นั่นคือภัยพิบัติสายฟ้าระดับที่10แต่เขาก็สามารถที่จะเอาชนะด้วยพลังของเขาและเขาก็สามารถดึงจักรพรรดิของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส มากกว่า10คนให้อยู่ในฝ่ามือของเขาได้ในท้ายที่สุดและเขาก็ประสบความสำเร็จจริงๆ เขากลายเป็นเทพอย่างเป็นทางการหลังจากนั้น เขาก็ได้ไปช่วยเธอในการฝึกฝนและการเติบโตในเวลาเดียวกันเขาก็ต้องดูแลสิ่งต่างๆในต่างแดนด้วยนอกจากนี้ยังมีความกดดันทางด้านจิตใจ และมีอะไรมากมายที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นในชนเผ่ามนุษยชาติทำให้เขาตกใจอย่างมากหลังจากกลับมาจากราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสในที่สุดเขาก็มาที่มหาสมุทรแห่งนี้และปล่อยให้ตำแหน่งของเขาในฐานะเทพเจ้าผสานเข้ากับมหาสมุทรทำให้มหาสมุทรสีฟ้าอันไร้ขอบเขตมีความยิ่งใหญ่ในวันนี้แต่วันนี้เขาก็ต้องเผชิญหน้ากับราชาผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง6อีกครั้งภายใต้การข่มเหงของพวกเขาเขาได้แสดงพลังพระเจ้าของเทพสมุทรอีกครั้งและยกระดับการฝึกฝนของเขาขึ้นเป็นระดับที่11ในกระบวนการเหล่านี้เขาได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและปัญญาของเขาและเขามอบความรู้สึกถึงความสามารถที่ไร้ขีดจำกัดให้กับเขาแต่เขาก็มีความสามารถที่ไร้ขีดจำกัดจริงๆหรือไม่ แม้ว่าเขาจะเป็นเทพแล้วเขาก็ยังคงรู้สึกเหนื่อยล้าและหมดแรงทางด้านจิตใจแต่เขาก็ยังสนับสนุนและช่วยเธอทุกสิ่งเสมอไปและทั้งหมดนี้ก็เพื่อตัวเธอเองมากกว่า ตอนนี้ทุกอย่างก็ลงตัวแล้วเขาเหนื่อยล้าเขาเหนื่อยล้ามากจริงๆนี่เป็นความเหนื่อยล้าทางด้านจิตใจชัดๆเธอโอบแขนรอบตัวเขาแน่นหัวใจของเธอเจ็บปวดมันเป็นความรู้สึกที่น่าสงสาร ปลุกเร้าพลังแห่งอวกาศขับเคลื่อนร่างกายของเขาเข้าด้วยกันและเคลื่อนย้ายไปที่เตียงอย่างเงียบๆปล่อยให้เขาโอบกอดแบบนี้ปรับท่าทางของเขาอย่างระมัดระวังเพื่อทำให้เขาสบายตัวที่สุด เธอไม่ได้พยายามที่จะดิ้นหลุดจากอ้อมแขนของเขาเพราะเธอรู้ว่าการกอดแขนของเธอเท่านั้นที่จะทำให้เขาหลับสบายและพักผ่อนได้ดีขึ้น เช่นเดียวกับการอยู่ในอ้อมแขนของเขาเธอก็รู้สึกปลอดภัยอย่างยิ่งเช่นกันเมื่อเช้าตรู่มาถึงเมื่อถังซานตื่นจากการหลับไหลเขารู้สึกอบอุ่นและสบายตัวอย่างบอกไม่ถูกความรู้สึกสบายยิ่งขึ้นจมูกยังได้รับกลิ่นหอมอ่อนๆอีกด้วยเมื่อมองลงไปเขาก็เห็นผมสีดำยาวสลวยราวกับน้ำตกเขาตกตะลึงไปชั่วขณะแต่ในช่วงพริบตาต่อมาหัวใจของเขาก็เต็มด้วยความสุข เขาค่อยๆกอดเธอไว้ในอ้อมแขนอีกครั้งทำให้เธอรู้สึกสบายตัวมากขึ้นบนแขนของเขามืออีกข้างโอบรอบเอวของเธอ เสื้อผ้าของพวกเขาก็ไม่ต่างจากเมื่อวานแต่กลับห่มผ้าห่มด้วยกันแม้ว่าในระดับการฝึกฝนของพวกเขาความอบอุ่นที่ผ้าห่มมอบให้ก็จะไร้ความหมายแต่ความรู้สึกที่คนสองคนนอนอยู่บนเตียงเดียวกันนั้นยังคงมึนเมามากเกินไป ความรู้สึกสบายและอบอุ่นนั้นทำให้ถังซานผ่อนคลายลงอย่างสมบูรณ์ กลับมาแล้วภรรยาของข้าภรรยาของข้ากลับมาแล้วจริงๆ เขาเพียงมองแต่จ้องมองเธอเช่นนี้ก้มหัวลงเป็นครั้งคราวจูบขมับผมของเธออย่างอ่อนโยนและรอให้เธอตื่นเองตามธรรมชาติ และดูเหมือนว่าเหมยกงจือจะนอนหลับอย่างสบายในอ้อมแขนของเขา ท้องฟ้าภายนอกค่อยๆสว่างขึ้นแต่เธอยังคงไม่มีความตั้งใจที่จะตื่น ความรู้สึกนี้ช่างงดงามจริงๆราชาเทพแห่งอาณาจักรเทพดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยเมื่อเทียบกับความงดงามเช่นนี้ถังซานต้องการเพียงแค่อยู่กับคนรักของเขาในตอนนี้การได้เพลิดเพลินกับความสงบสุขเช่นนี้ถือเป็นความอบอุ่นที่ดีที่สุดจนกระทั่งผ่านไปได้ระยะเวลาหนึ่งเหมยกงจือซึ่งนอนขดอยู่ในอ้อมแขนของถังซานซึ่งขยับตัวเล็กน้อยในชั่วพริบตาร่างกายของเธอก็แข็งทื่อและตึงเครียดเล็กน้อยเธอไม่ได้มองขึ้นหรือขยับตัวเลย ถังซานเข้าใจอย่างเป็นธรรมชาติว่าเธอตื่นแล้วและพบว่าเธอตื่นอยู่ในอ้อมแขนของเขาเขากั้นยิ้มไว้ไม่ยอมเปิดเผยและไม่ได้ขยับตัวราวกับว่าเขายังคงหลับอยู่ ครั้นเวลาผ่านไปนานพอสมควรเหมยกงเจอซึ่งถูกฝังอยู่ในอ้อมแขนของถังซานก็เงยหน้าขึ้นอย่างเงียบๆและมองดูเขาอย่างแอบๆสิ่งที่เขาเห็นคือดวงตาและรอยยิ้มของถังซาน อะไรเหมยกงจือร้องเสียงเย้ายวนก้มหัวลงอย่างกระทันหันซุกหัวไว้ในอ้อมแขนของชายหนุ่มอีกครั้งและบิดตัวแรงๆเพื่อปลดปล่อยความเขินอายในครั้งนี้ ถังซานรีบกอดเธอแน่นและพูดอย่างไม่เชื่อว่าเอาล่ะที่รักอย่าเขินอายมากนักถ้าเธอบิดอีกครั้งบางอย่างจะเกิดขึ้นจริงๆแน่ แสงสีเงินสั่นไหวถังซานรู้สึกถึงความเบาสบายในอ้อมแขนของเขาและคนในอ้อมแขนของเขาก็หายไป เสียงของเธอดังมาจากนอกประตู ข้าจะกลับไปเมืองเคอรีก่อนดังนั้นเจ้าสามารถที่จะฝึกฝนเองไปก่อนได้ คนในอ้อมแขนของเขาหายไปแล้วและความรู้สึกว่างเปล่าก็เข้ามาโดยธรรมชาติแต่ถังซานก็อดหัวเราะไม่ได้ไม่หรอกข้าไม่รีบร้อนข้าจะรอเจ้า เมื่อเหมยกงจือกลับมาถึงเมืองเคอเรถังซานก็ไม่รีบร้อนที่จะฝึกฝนสภาพจิตใจของเขาในตอนนี้ไม่เหมาะกับการฝึกฝนเลยเป็นเรื่องยากที่จะผ่อนคลายดังนั้นเขาจึงเดินออกจากห้องเดินไปรอบๆเกาะพระจันทร์เสี้ยวและมองไปรอบๆคนส่วนใหญ่ยุ่งวุ่นวายอยู่กับการก่อสร้างและการบำรุงรักษาบ้านเรือนของตนเองเมื่อเทียบกับตอนที่พวกเขาอพยพมาครั้งแรกผู้คนบนเกาะนี้อยู่ในสถานะที่ดีขึ้นมากคนส่วนใหญ่มีรอยยิ้มบนใบหน้าโดยไม่มีความวิตกกังวลและความกลัวที่นี่คือสถานที่ที่แรกที่พวกเขาสามารถใช้ชีวิตและทำงานอย่างสงบสุขเป็นที่แรกที่พวกเขาสามารถสัมผัสถึงความอบอุ่นได้ซึ่งหาได้ยากมากที่นี่เดินไปที่ชายทะเลมองดูท้องทะเลสีฟ้าที่ทอดยาวสุดสายตาดวงตาของถังซานดูมึนเมาเล็กน้อยทะเลสวยงามเสมอการมองดูทะเลจะทำให้ผู้คนรู้สึกมีความสุขเสมอมา มนุษย์จะต้องมีอนาคตบนโลกใบนี้ ในฐานะราชาเทพสิ่งที่เขาจะต้องทำคือการปกป้องความงดงามของสิ่งเหล่านี้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ